ไงสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kornrawee w กับเกม Total War Shogun 2 นะครับ ใน The Battle ระหว่าง Machine Gun 1 หน่วยปะทะอาชิการุ 4 กองนะครับนะ หลายๆคนก็ขอมาหรือเปล่า นั่นแหละนะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไม่เสียเวลาอะไรทั้งสิ้นนะ ไปเลย อ่ะปืนกล4กองนะครับปะทะอาชิการุ เฮ้ยปืนกล4กองปืนกลกองหนึ่ง4กระบอก4กระบอกไม่ใช่กอง <laughs> อาชิการุ4หน่วยนะครับกำลังเรียงหน้ากันเข้ามาแล้วไปไง กองละ150จัดไป4กองเบิ่มๆก็600คนนะครับ กำลังเลี้ยงหน้ากันเข้ามา เดินกันแบบ เป็นของโอดะด้วยนะครับขึ้นชื่อเรื่องทหารอาชิการุเป็นอย่างมากอาชิการุก็คือชาวนา นะเอาชาวนามาลบ ซึ่งแน่นอนว่าชาวนาเนี่ยร่างกายก็จะแข็งแรงนะครับทนทานเขาเรียก มีความอดทนมากกว่าซามูไรนะครับถ้าสู้ไปนานๆเนี่ย ถ้าเทียบระยะยาวนะซามูไรอ่ะจะแพ้ระยะยาวแต่เทียบเป็นฝีมือเนี่ยฝีมือซามูไรจะมีความสามารถที่เหนือกว่าแต่ว่าสู้ได้สั้นกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเอาชาวนามาฝึกดีๆนะก็จะแบบโหดยิ่งกว่าซามูไรซะอีกนะ แล้วก็ค่าจ้างก็ถูกฝึกก็ไม่นานแล้วก็ ถ้าเอาแค่ให้ถือหอกอย่างเดียวเนี่ยนะก็แบบก็ฝึกไม่นานอ่ะใช้หอกอ่ะ แป๊บเดียวนะครับใช้หอกระยะก็ไกลด้วยกว่าซามูไรจะวิ่งเข้ามาถึงตัวเนี่ยก็โดนแทงก่อน <laughs> แล้วก็ไม่ได้อยู่คนเดียวไงอยู่กันเป็นหมู่คณะ วิ่งเข้ามาหาหอกอย่างนี้ก็โดนสิครับพี่ เร่งความเร็วกันนิดนึง เอาละ กว่าจะเข้าระยะปืนเนี่ยก็ต้องคงต้องใช้เวลาสักหน่อยนะ นี่ เลือกมุมยิงได้ดีมากเลยนะครับนี่เป็นเนินเห็นไหมนี่เป็นเนิน เนินอยู่ข้างบนนะครับนี่ สาดกระสุนลงไปตรงนั้น ไม่อยากจะคิดภาพ รอเลยครับผมใกล้แล้ว เอาละเตรียมตัวเข้าระยะยิง เพื่อเป็นการแบบหนุกหนานเข้าเล่นด้วย แต่ว่าระยะผมเนี่ยมันสั้นนะครับ ยิงไม่ได้นะครับผมยิงไม่ได้นะเนี่ย งงมากเดี๋ยว ยิงดิ มันไม่ให้ยิงว่ะเซ็งใช่ไหม <laughs> ยิงไม่ได้ทำไมก็บอกนี่ยิงไม่ได้ อ่ะฮะยิงแล้ว นี่ยิงไม่ได้เห็นไหมของผมยิงไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไร ยิง โหวิ่งเข้าหากระสุน ถือว่า damage ทำลายเนี่ยค่อนข้างต่ำนะผมคิดว่านะ สู้สี่กองเนี่ยพอแปรเห็นไหมศัตรูแปรขบวนขยายแถวนะครับสู้ไม่ได้ละ ตายแล้วครับเอาลองยิงดู ยิงช่วยซะหน่อย ยิงช่วยยิงช่วยเร็ว ไม่รอดนะครับโดนมาชิดเรียบร้อย อุ้ยลบ แตก เชื่อ แทงนะหนึ่ง ชิง เชื่อ ฮือ โอ้ เอาว่ะ ตายหมด <laughs> แอ สู้ไม่ได้นะครับสู้ไม่ได้ <laughs> งงไหม ปืนกลแพ้ชาวนา สุดไหมครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าชาวนาเหนือกว่าเยอะ จำนวนนะจำนวนวิ่งใส่ แพ้นะครับผมแพ้ โอ้ นี่เลือกมุมยิงที่ดีได้ด้วยนะอยู่มุมสูงกว่าซะด้วยแต่แปลกตรงที่ว่าทำไมผมยิงเองไม่ได้ นั่นแหละประเด็นนะครับแต่ว่าถ้าเทียบความสูญเสียแล้วเนี่ย ชาวนานะครับตายไปทั้งสิ้น285คน นะถ้าเทียบความสูญเสียนะครับเราเสียไปแค่23คน แต่ด้วยทั้งหมดก็คือมี30ก็คือเหลือรอด7คน ศัตรูเนี่ยเหลือรอดประมาณ320นิดๆนะครับ อ่ะผมลองเพิ่มเลเวลให้กับปืนกลนะครับเป็นขั้นสุดนะครับแล้วก็ชาวนา เนี่ยลองลดลงเหลือแบบธรรมดาเลยแบบด้นๆเลยด้นสดเลยธรรมดา ธรรมดาเป๊ะเลยนะครับลองดูว่าชาวนาธรรมดา4กองจำนวน600นายเนี่ยจะสามารถจัดการปืนกล เวลตันได้หรือเปล่า <laughs> เอามาลองดูกันเลยนะ ไปลองดูกัน โอเค เดี๋ยวเลือกเปลี่ยนมุมด้วยนะเอาให้ขึ้นมาสูงขึ้นอีกนิดนึงสิ ถ้าเป็นมุมนี้ ได้ปะ
Nope.
เหมือนจะมีปัญหาเดี๋ยว ขึ้นไป นี่นะมุมโอเคนะครับมุมโอเคนะดู เรียบร้อยไป ชาวนาสี่กอง เรียงหน้ากันเข้ามา โอ้โห โอเค ที่ผมยิงได้เนี่ยก็คือระยะนี้ อันนี้ยิงไม่ได้ละเนี่ยอันนี้ยิงได้อันนี้ยิงได้ อันนี้ยิงไม่ได้
Nope.
องศานี่ยิงไม่ได้เลยอ่ะ ยิงได้ระยะนี้นะครับ นี่ ช่องไฟตรงนี้อย่างเดียวนะที่เหลือยิงไม่ได้
Okay.
โอ้โห สองมาตรฐานนี่หว่า <laughs> สองมาตรฐาน โอเคเตรียมตัวเข้าระยะยิงนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วชาวนามาแล้วสาดกระสุน โอ้ ยิงบ้างยิงบ้าง โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน เอื้อ ฮึ เหมือนจะยิงได้แต่ก็ยิงไม่ได้อะเนินมันช่วยนะเนี่ย เอื้อ อันนี้ชาวนาขั้นแรกนะครับชาวนาขั้นแรกนะไม่ได้อัพเวลอะไรเลยนะครับ อารมณ์แบบจับมาใส่ชุด
Nope.
<laughs> กองแรกหนี วิ่งแล้วกองที่สองวิ่งเข้าใส่แทนนะครับไป โอ้ ล่วงกันเป็นแถววิ่งแล้ว อีกกองกำลังตามมา โดนสาดแค่ฝั่งขวานะครับเพราะว่ามุมมันไม่ได้เห็นไหมเนี่ยมุมมันไม่ได้ ล่วงบนใบไม้ เอ้ยถอยแล้วว่ะ อันนี้คือขั้นแรกนะครับไม่ได้บัฟอะไรก็เลยแพ้เห็นไหมแพ้แล้ว แพ้นะครับผม สู้ไม่ได้นะครับสู้พลปืนขั้นสุดไม่ได้ เห็นได้ชัดว่าความต่างของเลเวลเนี่ยมีผลนะครับมีผลอย่างมากเลย ชาวนา8กองนะครับ ปะทะ พลปืนกล1กอง จัดไป โอเคถูกต้องนะจำนวนถูกต้องเรียบร้อย ปรับมุมอย่างนี้เลยนะครับติดเนินไหมเนี่ย ติดเนินอยู่หน่อยนึง งั้นขยับ ติดเนินหน่อยนึงตรงนี้ โอเคนะครับตรงนี้ไม่ติดเนินมากนะครับได้อยู่ไป โอเคเลื่อนตำแหน่งเลยครับชาวนา8กองนะครับ8กอง จำนวนมหาศาลมากเดิน <laughs> เดินกันเข้ามาแล้ว น่าเกรงขามนะครับ
Wow.
ว้าว อันนี้น่าจะเป็นหัวหน้าครับเดินตามหลังเนี่ยหัวหน้าชัวร์ป้าบ โอ้โห ชนะไหมเนี่ย เยอะมากนะ มาแล้ว ชาวนา8กองนะครับกำลังวิ่งเข้าหาปืน อ่ะถ้าให้ผมเล่นเนี่ยผมจะแปรแถวแบบเนี่ยเป็นแนวหน้ากระดานเลยนะครับไปเลยวิ่งเข้าไปเลย หรือไม่ก็เป็นการแยกซ้ายขวา นะ แยกซ้ายขวาเข้าไปเพราะว่าปืนกลมีอยู่แค่นี้นะ เล่นจริงๆเนี่ยอาจจะเสียหายน้อยนะครับหรือไม่ก็กลับกันเลยเสียหายมากกว่า AI เล่น เอาละเข้าเต็มตัวเข้าระยะละ อีกนิดเดียวเส้นนี้ เส้นนี้นะเส้นนี้นี่ มาแล้ว เลี้ยงหน้ากันเข้ามา ยิง อ่ะลองยิงเองด้วย ยิงไม่ได้มุมนี้ยิงไม่ได้ สาดกระสุนครับสาดกระสุน กระสุนยิงเข้าไป แตก แตกแล้วกองหนึ่ง สาดเข้าไปเลยครับข้างหลังมีเพียบ ยิงไม่ได้มุมนี้ยิงไม่ได้ หันเร็ว หันไม่ยิงอ่ะ <laughs> ยิงไม่ได้ เออ เออ เออเออโดนแทง <laughs> ยิงไม่ได้นะครับ <laughs> โอเค โดนฆ่า <laughs> เออเอาวะ สู้สู้ปกป้องปืนไว้ เฮ้ยเอาว่ะ เทียบเรื่องฝีมือเนี่ย ใช้ได้นะ เฮ้ยดูคนนี้ไว้กัน เอ้ย เก็บไป3แล้วนะเมื่อกี้เก็บไป3แล้วตาย <laughs> โอ้โห เรียบร้อย รอดคนหนึ่ง รอดคนหนึ่งครับวิ่งหนี ไม่รอดแล้ว แอก <laughs> ตายหมด มาดูความสูญเสียกันหน่อย ความสูญเสีย เมื่อกี้ชาวนา8กองนะครับ ก็ราวๆสัก800ใช่ปะ <laughs> ไม่ใช่ 800แน่ๆ ประมาณ 1,300ไหม 1,300 <laughs> จำนวนมหาศาลมากอ่ะ นี่ 1,200 เหลือไปนิดนึงนะครับ เราฆ่าศัตรูไป300กว่านะครับ 362 ซึ่ง เทียบความเสียหายเนี่ย นี่อันนี้เวลตันนะ เวลตันกับชาวนาเวลไม่มี ก็ถือว่าความเสียหายน้อยนะ ถ้าเทียบกับสิ่งที่ต้องจัดการอ่ะ โอเคนะครับ หวังว่าจะชอบกันนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อน ไปแล้ววัยรุ่น เจอกัน เจอกัน
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.